ให้ดูบรรยากาศ ตอนเย็นๆนะ ห้าโมงเย็น ตกปลาทะเลกัน ตกปลาไหลส่วนมากเป็นปลาเก๋าน้อยกิน เก๋าเยอะ เป็นท่า เทียบเรือใหญ่ เรือใหญ่เขาซ่อม ท่าซ่อมเรือ เรือเขาขึ้นซ่อม เป็นอู่เรือใหญ่ ซ่อมเรือ ให้ดูบรรยากาศเฉยๆครับ ปลาก็ได้อยู่